สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟรังสิตนะฮะ ข้างล่างก็เป็นชานชาลาของรถไฟทางไกลนะฮะ ที่จะไปทาง เด่นชัยเชียงใหม่ อุบลราชธานีหนองคายเวียงจันทร์คำสวาทนะฮะ เป็นรถไฟสายเหนือแล้วก็สายอีสานนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงที่จะวิ่งไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถสองแถวนะฮะ จากสถานีรถไฟรังสิตไปที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ตรงนี้ก็มีหลายตัวเลือกนะฮะ มีทั้งรถแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วก็มีรถเมล์ด้วยนะฮะสาย 522 แต่ผมจะไปรถสองแถวนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยนะฮะ ค่าโดยสารก็อยู่ที่คนละ 10 บาทนะทุกคน ก็สำหรับรถสองแถวนะฮะ ก็ มีไปถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตมกรุงเทพนะครับ แล้วก็ ไปสวนสนุกดรีมเวิลด์ก็ได้นะทุกคน
ไปมสวองครักษ์ก็ได้นะครับ
ค่าโดยสารก็อยู่ที่ 10 บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะนั่งไปแค่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะทุกคน ตรงนู้นก็มีโรงแรมบอสโฮเทลนะทุกคน ในอนาคตนะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงเขาก็จะทำยาวๆไปจนถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเลยนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นการดีนะฮะ จะได้ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาที่เดินทางไปเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รวมถึงมกรุงเทพด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นน้องผมที่เรียนมธรรมศาสตร์กับมกรุงเทพก็มีเยอะนะฮะ จะได้ นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงไปเรียนนะทุกคน ถ้าสีเขียวนี่ก็ไปมสวองครักษ์ไปสวนสนุกดรีมเวิลด์นะทุกคน ก็มีรถสองแถวจากตรงนี้ไปนะฮะ ถ้าจะไปองครักษ์มสวไปสวนสนุกดรีมเวิลด์นะฮะ หรือว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือลืมคลองรังสิตประยูรศักดิ์นะฮะ นี่นะฮะรังสิตนะครับ แถวนี้ตอนเย็นก็จะมีของขายเพียบนะครับ มีอาหารเยอะนะทุกคน ตรงข้ามก็มีตลาดสุชาตินะ ตลาดกลางนะครับ นี่นะฮะของกินเยอะแยะนะ ก็จะเปิดขายตอนเย็นนะ บ่าย 3พ่อค้าแม่ขายก็มาเตรียมของนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะ นี่นะครับเทศบาลนครรังสิตนะ อยู่ตรงนี้นะครับเทศบาลนครรังสิตนะ ตรงนี้ก็มีรังสิตอพาร์ตเมนต์นะฮะมีหอพักมากมายนะฮะ ยิ่งถ้าใกล้ม.กรุงเทพใกล้ม.ธรรมศาสตร์นะฮะก็มีหอพักเยอะแยะมากมายนะครับ เด็กม.กรุงเทพบางคนนะก็ ไป เช่าหอพักแถวม.ธรรมศาสตร์ก็มีนะฮะเพราะว่าธรรมศาสตร์กับม.กรุงเทพมันอยู่ใกล้กันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นคิวรถตู้แล้วก็คิวรถมินิบัสนะฮะที่จะไป ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีไปพวก บางแสนม.บุรพาก็ขึ้นรถได้ที่นี่นะทุกคนอยุธยาก็มีนะครับมีไปหลายที่เลยนะครับ รถสองแถวจากสถานีรถไฟรังสิตมาที่ห้างฟิวเจอร์พาร์คจะมี2สีนะฮะคือสีแดงกับสีเขียวนะฮะ ถ้าเป็นรถสองแถวสีแดงนะฮะก็ให้ลงฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วให้เดินข้ามสะพานลอยไปที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับแต่ถ้าเป็นรถสองแถวสีเขียวนะฮะก็จะมีการยูเทิร์นไปส่งที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นรถสองแถวสีเขียวนะฮะเขาจะวิ่งไปทางธัญบุรีไปทางมสวองครักษ์ดรีมเวิลด์นะทุกคนแต่ถ้าเป็นรถสองแถวสีแดงแบบนี้นะฮะก็จะไปทางม.กรุงเทพม.ธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะก็ต้องสังเกตให้ดีจริงๆก็สามารถมาได้ทั้งรถสองแถวสีแดงแล้วก็สีเขียวนะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ไปม.กรุงเทพม.ธรรมศาสตร์นะครับก็ให้ลงฝั่งตรงข้ามนะฮะแล้วก็ให้เดินสะพานลอยข้ามไปนะครับ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ